สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็แกะ แผ่นออกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะฮะ งานคืบหน้าไปเยอะนะครับ เราจำเป็นต้องรื้อทั้งหมดนะฮะนี่โครงสร้างที่เห็นอยู่นะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้ใช้มาก็ 4-5 ปีแล้วครับ ภายในนะฮะ อันนี้เราจะ บิ้วนะครับทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ หรือทำใหม่นะฮะ เพื่อง่ายช่างมันว่างครับ ไม่มีงานให้ทำนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาตามชมกันเรื่อยๆนะครับ ว่าคันนี้จะเป็นรถทรัคฟู้ด หน้าตาเป็นแบบไหนอย่างนี้นะครับ ผม นี่นะฮะ อาจจะติดแอร์นะครับ เดี๋ยวต้องรอชมกันดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เราไปจอดตรงไหนก็ได้จะขายกาแฟนะครับ ขายอาหารขายเบเกอรี่นะครับ ขายอาหารแบบจานด่วนก็ได้นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวมันจะมีเป็นเหมือนกับ มันยังเป็นแนวความคิดอยู่นะฮะว่าจะทำออกมาให้มันเป็นแบบไหนได้บ้าง แต่ผมจะมีเหมือนกับแบะออกมาสองฝั่งนะครับ เป็นเหมือนร้านค้าแล้วมีเต็นท์ออกมาด้านข้างอีกนะฮะก็จะใช้ระบบ งูปลาปลาแล้วครับทำขึ้นมาครับ เราก็ไม่ได้จบสูงนะครับเราก็ทำกันแบบบ้านๆนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ผมก็นอนมาโอ้โหหลายปีครับ 4-5 ปี นะฮะ ทั้งครอบครัวทั้งน้องๆทีมงานนะครับ เวลาออกสวนสนุกกันก็ รถคันนี้แหละครับกินนอนอยู่บนรถนะครับ สะดวกสบาย แต่ณวันหนึ่งมันถึงจุดเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนครับ นี่นะ นี่ยังเหลือข้างนี้อีกนะครับ เดี๋ยวก็ถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะฮะ นี่นะครับ เหลืออีกด้านหน้าอีกนะฮะเดี๋ยวคอยมาชมโฉมใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งทุกครั้งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปเดี๋ยวตามชมกันต่อเรื่อยๆนะฮะ ครับตอนนี้ก็ต้องใช้ไขควงบ้างนะครับ บางตัวต้องใช้ไขควงมือ แล้วก็ใช้พวกสกรูไลอย่างเงี้ยครับสว่านอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อขันออกเพราะว่าตอนนี้ผมทำรถตัวเนี้ย ผมยิงแผ่นค่อนข้างที่จะถี่มากครับเนี่ยน็อตเยอะมากเลยฮะ ตอนนี้ทำมานะครับ เนี่ยครับ เยอะมากทุกจุดเยอะมากนะครับ ฝั่งนี้เลยเป็นฝั่งที่รื้อยากนิดหนึ่งนะครับ ดูครับ ถอดเสื้อลุยเลยนะฮะ ร้อนก็ร้อนนะฮะ นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้รีบอะไรนะฮะ เดี๋ยวรอชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆชมกันเรื่อยๆนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับ อันนี้นะครับ ก็รับทำนะครับ ผมก็รับทำ taylor ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ taylor รถเกี่ยวนะครับ taylor รถขุดนะครับ เราทำหมดนะครับ อันนี้ก็ให้น้องๆทำรถนอนไว้ใช้ ตอนนี้ก็รื้อละรื้อมาทำเป็นรถทรัคฟู้ดเพื่อเปิดตลาดใหม่ๆได้นะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ อากาศค่อนข้างร้อนครับที่เหนือนะครับ โครงสร้างภายในก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ก็รื้อออกเยอะแล้วนะครับที่นอนที่เคยนอนตรงนี้นะครับก็รื้อออกแล้วนะครับ โครงสร้างนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็กว้างนะครับตัวนี้ผม ลองใช้ คนเข็นไปเข็นมาก็เบานะครับไม่หนักนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมรถคันนี้ผมเคยวิ่งไปไกลสุดเลยนะครับ ถึงนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนที่ช่วงที่ผมออกไปทัวร์ซ่อมงานให้ลูกค้านะครับ คันนี้นะครับวิ่งไกลสุดถึงนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็มีจังหวัดอุบลราชธานีครับผม คันนี้ไปมาแล้วนะครับ ถามว่าไปได้ยังไงไม่มีทะเบียนรถคันนี้มีทะเบียนนะครับผมมีทะเบียนมีเล่มเหมือนรถยนต์เลยนะครับผม นี่นะครับตอนนี้ก็ประเทศไทยเราก็รับจดเหมือนกับเมืองนอกเยอะนะครับผม ตอนนี้ก็เลยมาดูธุรกิจแบบใหม่นะครับเผื่อที่จะมีคนสนใจนะครับเกี่ยวกับทรัคฟู้ดนะครับเกี่ยวกับรถที่ลากไปจอดแล้วขายอาหารนะครับขายเครื่องดื่มขายเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับทางโรงงานเราก็รับผลิตนะครับตอนนี้ก็กำลังผลิตเป็นแนวทางก็คือใช้รถเก่านะครับหรือทำดูก่อนนะครับเผื่อมีคนสนใจนะครับเราก็ รับทำรับผลิตครับก็ชมกันไปเรื่อยๆนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับผม ครับตอนนี้ก็รื้อแผงออกหมดแล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่รื้อแผงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เริ่มงานของเช้าวันใหม่ นี่ฮะ ก็เหลือแผงด้านหน้านี่นะครับวันนี้ก็รื้อแผงด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะรื้อช่วงหลังคาด้านบนนะครับ รื้อออกให้หมดเลยนะครับเพื่อเราที่จะทำสร้างโครงสร้างตรงนี้ครับใหม่ทั้งหมดเลยที่เห็นเนี่ยนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับเราจะสร้างโครงสร้างใหม่ออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมารอชมกันเรื่อยๆนะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับสำหรับรถทรัคฟู้ดคันนี้นะครับผม ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาเลาะเตียงออกแล้วนะครับเตียงเดิมที่ผมเคยนอนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เลาะออกทีละชิ้นก่อนนะครับ นี่นะครับ เอาออกไปทีละชิ้นทีละชิ้นก่อนนะครับเพราะว่าเราก็ต้องคงเหล็กไว้ด้วยนะฮะ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามชมกันคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ